ความฝันเป็นจริงแล้วทุกคนเพราะว่าข้างหน้านี้ทุกคนรู้ไหมนี่คือรถเครปที่เราจะเหมาในวันนี้
นี่ไงคันนี้ใช่ไหม
สวัสดีคร
คันันี้ใช่ไหมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
บ สวัสดีครับคนนี้เลยครับ <laughs>
อ๋อนี่แหละที่ไปเจอวันนั้นน่ะที่
รู้ไหมทำไมถึงบอกว่าความฝันเป็นจริงเพราะว่าผมอ่ะเป็นคนที่ชอบกินเครปมาตั้งแต่เด็กแล้วทีนี้เนี่ยผมอ่ะอยากจะทำเครปด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก
อ๋อ อ๋อ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามให้เด็กๆพยายามไปหาเขาเรียกอะไรนะ ไปหาเหมา ก็หาไม่ได้ปกติขายที่ไหนครับลุง
หน้าโรงแรมคิงปาร์คครับผม
หน้าโรงแรมคิมปาร์คเรียกลุงได้ไหมเรียกลุงได้เนาะ
ครับ
เรียกลุงอะไรครับ
ลุงก็ถ้าทั่วไปลูกค้าเขาเรียกลุงเคฟนะฮะแต่ถ้าชื่อก็ชื่อสมยศนะครับ
คุณลุงสมยศ
ครับผม
แต่เราจะเรียกลุงเคฟ
เรียกลุงเคฟครับผม
เรียกลุงเคฟเนี่ยชื่อร้านเคฟญี่ปุ่น P and Pear มาเวลาไปขายด้วยกันเหรอครับ
ใช่ค่ะทำงานแม่บ้านค่ะ
อ๋อเป็นแม่บ้านแต่วันนี้มาช่วย
ครับผม
โอ้ขายเคฟมานานหรือยังครับ
ก็20 กว่าปีนะครับ
20 กว่าปีแล้ว
ประมาณ23-24 ปีนะฮะ
ขายที่กรุงเทพอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ครับ จะมี
ทำไมถึงได้มาขายเคฟครับลุงยศ
เอาถ้าเอาดั้งเดิมเลยก็คือสมัยก่อนขับมอเตอร์ไซค์วินรับจ้าง
ครับ
แฟนเขาไปรับลูกที่โรงเรียน แล้วทีนี้ลูกสาวที่โรงเรียนก็รอซื้อเค้กเป็นชั่วโมงชั่วโมง ด้วยความที่เราโมโห
อ๋อ
เดี๋ยวจะทำเองเลยเดี๋ยวไม่ต้องมารอซื้ออะไรเงี้ยก็เลยไปเอาซื้อเตาซื้อแป้งซื้อสูตรมาแล้วก็มา
<laughs> ทุกอย่างเกิดขึ้นจากความโมโหที่รอลูกนาน
ครับ
อันนี้คือเด็กๆเขาแอบสั่งกันมาแล้วนะครับ สั่งแล้วแม่นบอสั่งกันแล้วใช่ไหมเด็กๆสั่งหมดแล้วเหลือแต่เราคนเดียวอ่ะเรายังไม่ได้สั่งกับเพื่อนเลยอ่ะ
โอเค
แต่ว่าถ้าอันนี้สุกแล้วแผ่นต่อไปผมขอทำได้ไหมครับ
ได้เลยจะให้เข้ามาอยู่ในนี้เลยเมื่อกี้ยังพูดอยู่คิดอยู่ในใจว่าในเมื่อใฝ่ฝันอยากจะเป็นคนขายเคฟก็เลย
ไม่ได้อยากเป็นคนขายเคฟอยากลองทำ
<laughs> อยากลองทำดู
<laughs> จะขายสบู่
ไม่ เคยฝันมาตั้งแต่เด็ก
จะขายสบู่
หมายถึงว่าเคยฝันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม
จริงๆไม่ได้อยากขายเคฟยังขายสบู่แล้ววันที่21นี้จะเปิดตัวแล้วสบู่นีออนสูตรใหม่ขาวมากดีมากเมื่อก่อนเคยดีเท่าไหร่คูณไปอีกหลายเท่าเลยแต่ว่าวันนี้จะทำเคฟสาเหตุที่ชอบทำเคฟเพราะอะไรรู้ไหมครับเกิดมาไม่เคยกินเคฟแล้วตอนนั้นไปเรียนอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษา101เพื่อนสั่งกินเราไม่รู้จักด้วยว่าประเทศไทยหรือโลกใบนี้มันมีขนมชื่อเคฟ แล้วเราก็เห็นเพื่อนกินเราเพื่อนก็แบ่งเรากิน บอสเราเคยกินแต่คั่วในขามแหมแล้วเราได้กินอันเคฟครั้งแรก จำได้เลยว่าหน้าคือพริกเผาหมูหยองแซ่บบอกค่ะกินแล้วอยากฟ้อนเลยมันดีความมีความสุขมันก็เลยเป็นความทรงจำและเพื่อนคนนั้นของเราชื่อจอยตอนนี้ก็ทำงานอยู่กรุงเทพนี่แหละเพราะฉะนั้นหน้าแรกที่จะทำคือหน้าแห่งความทรงจำที่ได้กินกับเพื่อนครั้งแรกคือพริกเผาหมูหยอง
วิธีการหมุนมันก็คือไม่ต้องกดไม้หรือไม่ต้องยกเพราะว่าน้ำหนักมันได้อยู่แล้ว
ครับ
เราแค่ประคองไม้เพื่อไม่ให้มัน
ประคองแล้วก็หมุน
หมุนสับสับนิ้ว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 
โอเค
อ่ะ
มันเหมือนจะไม่ยากนะ ถ้าเราเห็นเขาทำเนาะ แป้งเท่านี้พอไหมครับ
ใช่ฮะพอฮะพอเอาเร็วเร็วเลยฮะเร็วด่วนเลยไหลแป้งจะไหลนะ
เอาเหรอ
ครับ
อ๋อไม่งั้นแป้งจะไหล
ครับ
ปึ๊บ
มันก็เป็นอย่างนี้นะฮะ โอ้ยสวยอยู่เด้ประมาณนี้ถ้าถือว่าครั้งแรก
แต่ถือว่าตรงกลางมันก็แบบ
ช่างมันนะตรงกลางมันไม่เป็นไรนั่นแหละ
นิดนึง นี่ว่าอะไรเด้
อย่าเด้ออย่าตีเด้อ
เฮ็ดเทียแรกอุ้ยครั้งแรกในชีวิตเนี่ยแผ่นสวยอยู่นะ
ถือว่า
นี่กลายเป็นคนทำอะไรก็ได้ไปหมดเลยเนาะ <laughs>
คนเก่งก็งี้แหละฮะ
นั่นเห็นไหมล่ะแล้วหลังจากนั้นก็
ทีนี้แม่หยิบไส้ให้
ปึ๊บนี่
วิธีการทาก็คือออกด้านข้างฮะอย่าดันไปข้างหน้าอย่าดันไม้ไปข้างหน้า
โอเค ใส่ข้างเดียวเหรอครับ
ใส่ให้เต็มแผ่นเลยครับ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับชอบเยอะๆแล้วก็หมูหยองใช่ไหมครับ อุ้ยใส่อีกก็ได้นี่
เอาอีกก็ได้ สวยอยู่
เราชอบซอสเราก็ต้องใส่เยอะๆปึ๊บ มายองเนส ปึ๊บแล้วก็อะไรอีกครับ เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วถ้าเอาสองไส้แค่นี้นะ
ว้า ว้ายเห็นแล้วอีหลี แล้วก็วิเศษจริงๆด้วย อ่ะครั้งแรกในชีวิต
เดี๋ยวสิมากินก็มากินได้แผ่นนี่
ว้ายไปกินดี
<laughs>
<laughs> และนี่คือเครปชิ้นแรกในชีวิต น่ากินอยู่นะมั้ง อ่ะที่เหลือให้ลุงยศทำนะครับเพราะต้องทำให้เด็กๆอุ้ยวันนี้สำเร็จแล้วว่าได้ทำตามฝันเลยอ่ะสำเร็จแล้วเหงื่อกันเต็มโตแล้วบัดที่นี่ต่อไปนี้เป็นการซิมนะครับ
มันไม่ยากแต่มันก็ไม่ง่ายแต่มันก็
ก็มันง่ายๆ <laughs> ลุงยศ
ฝอยทอง
รสชาตินี้ ที่ได้กินครั้งแรกชอบมากเลยอ่ะอร่อยมาก ที่เหลือเด็กๆลุยเลย
เอาอะไรนะเพราะว่าลุงไม่กำหนดเพราะว่าลุงปรับราคามาแล้วนะ
เด็กๆน่าจะอิ่มกันทุกคนแล้วเนาะนี่ปกติเขาปิดร้าน6 โมงเย็นนะแต่วันนี้หมดแล้วหมดหรือยังครับ อันนี้ของใครทำ
ยัง
อันนี้มันกรอบจัดค่ะเลยแตก
อ๋อมันกรอบมากแสดงว่ามีคนสั่งกรอบมากอ่ะ มีคนสั่ง อ๋อของบูมเหรอ ของมือกล้องของมือกล้องอันนี้ของมือกล้องถ้าเราได้ทั้งหมดกี่แผ่นครับ
ก็ทำไปแล้วเนี่ยรู้สึกจะประมาณ80กว่าแล้วมั้ง
80แต่วันนี้เราเหมามา 3,000เนาะ
80 กว่า ครับผม
ใช่ไหม
เหลืออยู่ประมาณสัก น่าจะสักราวๆ30
เหลืออีก30แผ่นเราทำยังไงดีอ่ะ
20หรือ 30นี่เราเนี่ยฮะ ประมาณ 20กว่าเกือบ 30
หน้าบ้านได้หมดหรือยังอ่ะเอางี้ได้ไหมครับลุงยศ ถ้าลุงยศขับไปข้างนอกอะ เห็นใครที่ไหนจอดทำแจกบอกว่าพี่เอจักรพรรดิฝากมาแจกให้
ได้ครับได้ครับเอาอย่างนั้นฮะอย่างนั้นก็ดีฮะ
โอเคไหม ดีเนาะเพราะต่อไปนี้เนี่ยถ้าใครเห็นรถลุงยศนะครับออกไปข้างนอกนะครับเนี่ย เห็นขับรถออกไปปุ๊บเนี่ยแล้วลุงยศจอดปั้งเนี่ยปุ๊บแล้วลุงยศเอาให้แสดงว่าวันนี้พี่เอเลี้ยงครับวันนี้พี่เอเลี้ยงนะครับ
โอเคครับโอเคฮะ
โอเค สแกนนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้วันนี้ได้กลับบ้านเร็วเลยเนาะ
ครับผมเร็วขึ้น <chuckles>
ชำระเรียบร้อยนะครับร้านถุงเงินเคปญี่ปุ่น T&Cal
ครับผม
5,000 บาทนะครับ
โอ้ <chuckles> ขอบคุณครับ <chuckles>
ครับ ขอให้ปังๆนะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวจะอุดหนุนอีกรอบนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวผม ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยฮะ
ได้เลยได้เลยครับมา นี่อย่าลืมนะจะเห็นรถลุงยศไปนะครับเลี้ยงเลยยิ่งถ้าเป็นเด็กๆยิ่งดีนะครับ ถ้าแบบเห็นเด็กๆจอดกับเด็กๆยิ่งดีนะครับ
ครับผมได้เลยครับ